เหนือสิ่งอื่นใดขอบคุณพี่หนุ่มมากๆ ถ้าไม่มีพี่หนุ่มก็จะไม่มีความสุขในวันนี้ หนุ่มมากๆจากใจจริงขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ก็ขอบคุณเหนือสิ่งอื่นใดขอบคุณพี่หนุ่ม มากๆนะคะ ถ้าไม่มีพี่หนุ่มก็จะไม่มีความสุขในวันนี้นะคะ ขอบคุณที่พาลูกมาเจอ ขอบคุณที่ให้เจอในช่วงของปีใหม่ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณจากใจจริง นะคะ เดี๋ยวจะทำหน้าที่แม่ให้ดีที่สุด นะคะ จะเลิกหัวร้อนกับพี่ จะใจเย็นลง นะคะ ประมาณนั้นที่อยากจะพูดพูดอยากพูดแค่นี้แหละ อยากขอบคุณพี่หนุ่มมากๆ ถ้าไม่มีพี่หนุ่มก็ไม่มีภาพอันน่ารักน่ารักของวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ พี่ๆน้องๆทุกคนค่ะ ทุกคอมเมนต์นะคะนะคะ ในคอมเมนต์นะคะ ในคลิปนะคะ ช่วยอ่าน ข้อความ short note เล็กๆ จากคลิปด้วยนะคะ นะคะ จากคลิปด้วยนะคะ ฝากแค่นี้นะคะ เขียน short note เล็กๆเอาไว้ในคลิปของวิจิ ขอบคุณพี่หนุ่มทุกคลิป จากใจจริงไม่มีคนสั่งให้ทำแต่ทำออกมาจากใจจริงๆ จริงๆอยากขอบคุณตอนที่เขามารับลูก แต่ไม่กล้า อย่าไหล <laughs> อย่าไหล นะคะ ฝาก เผื่อมีใครได้ยินข้อความนี้ก็ ส่งไปบอกใน TikTok ช่องพี่เขาด้วยแล้วกันนะคะ นะคะ ขอบพระคุณจริงๆ ถ้าไม่มีพี่เขา ก็คงทุกคนก็จะไม่เห็นภาพ ที่วิจิมีความสุขมากๆ เหนือสิ่งอื่นใด ถ้าพี่เขาไม่ได้กำหนดเวลาไว้ให้ พวกเราก็คงไม่ได้เห็น วิจิมีความสุขมากๆ แล้วกุ้งพลอยก็มีความสุขมากๆเหมือนกันนะคะ แล้วก็เชื่อว่า หลายๆคนก็คงจะยินดีกับภาพที่มีความสุขนะคะ ในคลิปนะคะ ก็ขอขอบคุณพี่หนุ่มมากๆจากใจจริง ความสุขมากๆ แล้วคลิปทำให้พี่ๆน้องๆหลายๆคนที่เป็นพลังบวก ให้กับเรา ให้กับกุ้งพลอยที่ทำหน้าที่แม่ หรือกับวิจิ หรือกับพี่เขาอะ คนส่วนใหญ่มีความสุขไปด้วย แต่อาจจะมีบางคนแหละที่มาพิมพ์คอมเมนต์อะไรไม่รู้อะอันนั้นอะไม่ได้สนใจอยู่แล้ว ไม่ได้แคร์อยู่แล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่แชร์ให้ คือกุ้งพลอยไม่ได้แคร์ คอมเมนต์ที่ ที่ที่ไม่ได้ยินดีสำหรับแม่กับลูกเจอกัน ไม่ได้สนใจอยู่แล้วบวก คอมเมนต์ที่น่ารักเห็นคลิปแล้วก็รู้สึกดีใจ รู้สึกยินดีกับกุ้งพลอยแล้วกับกับวีจิไปด้วย อันนี้กุ้งพลอยบอกเลยกุ้งพลอยอ่านหมดแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ทุกคนให้กำลังใจ ปีใหม่แล้วเนาะที่ผ่านมาก็ ผ่านไปแล้ว ปีนี้เริ่มต้นใหม่ ปีใหม่ นะคะ ให้กำลังใจกุ้งพลอยด้วย ให้กำลังใจพี่เขาไปด้วยแล้วกัน นะคะ เขาไม่ออกมาพูดหรอก เพราะว่ากุ้งพลอยขอ ขอพูด ขอพูดหน่อยนะ ขอ ขอแบบ ขอพูดในสิ่งที่ ตั้งใจอยากจะพูด นะคะเรามีความสุขมากๆเลยเดี๋ยวหลายๆคนอย่าเปรียบเทียบเลยว่าอยู่กับใครแล้วมีความสุขมากกว่ากัน เพราะว่า ขอให้แค่วิจิมีความสุขแล้วก็พอแล้ว มองที่วิจิมีความสุขที่ได้อยู่กับสองคนพอแล้วนะคะ ไม่อยากให้ทุกคนเปรียบเทียบ บางคนนะเปรียบเทียบน่ารักมาก แต่บางคนเปรียบเทียบไม่ อ่านแล้วแบบ นะคะ แต่ก็รับได้หมดแหละค่ะ แต่ว่า ถ้าเราเริ่มไม่เปรียบเทียบตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป แล้วก็มองเห็นว่าวิจิมีความสุขก็พอแล้วนะคะ ให้เป็นทิศทางที่ดีส่วนกุ้งพลอย ก็จะปรับตัวเองให้มันไปในทิศทางที่ดีด้วย ไม่ใช่ว่าขอพี่ๆน้องๆทุกคน ตัวเองก็จะทำไปด้วยนะคะ เท่าที่จะทำได้ให้ดีที่สุดนะคะ ขอบคุณมากๆ อยากจะพูดความในใจแค่นี้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ติดตามข้อมูลข่าวสารอัปเดตกันได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียที่คมชัดลึกออนไลน์ค่ะ